ไม่ได้ออกกล้องนานมากนะครับสวัสดีครับมนุษย์เจตากรครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งวันนี้ครับไม่ได้มาเล่นเองครับวันนี้ผมบอกว่าผมมีอะไรที่ทุกคนแบบว่า ผมว่าทุกคนไม่น่าจะเคยดูและอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามมามากนะแต่ผมว่าคนนี้เป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่งนะฮะในเกม BeamNG Drive เก่งเรื่องอะไรฮะผมว่าเก่งในเรื่องการ drift รถนะครับตั้งแต่ผมดูหลายๆช่องมานะผมว่าไม่เคยเจอใคร drift รถได้โหดเท่ากับพี่อาบังคนนี้มาก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนประเทศอะไรนะแต่เขาเป็นคนที่ drift รถได้โหดมากเดี๋ยววันนี้ไปดูพร้อมๆกันนะผมไปเจอคลิปเขาในแฟนเพจนะฮะนี่เพจเขาครับอบุลเมลีฮิมซาดานนะครับผมอนุอ่านชื่อผิดหรือเปล่านะฮะก็มี YouTube ด้วยนะครับที่จุดจุดเกมเมอร์นะครับผมคือคนนี้บอกเลยว่าผลงานการ drift ไม่ธรรมดานะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันดีกว่าขอ drift โหดแค่ไหนผมถ่าย feed ไปไว้แล้วผมไปเจอคลิปของพี่เขาคลิปแรกนี่คือผมผมอึ้งเลยนะ อันนี้เป็นรถอะไรเนี่ย คล้ายๆ จี ที อาร์ แต่เหมือนซุปเปอร์แต่งเหรอเนี่ยฮะ นี่เขาจะ test ดูก่อนว่าเวลา drift ไม่ผ่านแต่เวลาที่เขา drift ผ่านเนี่ยฮะโอ้โหดูดิ โอ้โหซอยแบบมันแคบแค่นิดเดียวอ่ะดูนะ ขนาดมีของมากั้นยังหลบเนี่ยแล้วเสียบเข้าซองพอดีโอ้โห นั่นน่ะยังปัดออกมาได้ยังไม่จบนะครับยังคิดว่าจบ โอ้โห โอ้โหหมุนด้วย นั่นแน่มีกลับตัวในนี้ด้วย นี่คือคลิปแรกที่ผมเห็นตอนแรกผมเห็นคลิปนี้ผมเกาหัวเลยเฮ้ยมึงมึงใครวะเนี่ย <laughs> มาดูคลิปเหมือนกันอันนี้คลิป sample ครับคือพี่แกคนเนี้ย drift รถได้ทุกประเภทเลยที่ผมไปส่องดูมาฮะแก drift ได้รถได้รถได้ทุกคันรถ เอ็กซ์ ยู วี แกก็ drift ได้แต่นี่รถเหมือนรถแต่งซิ่งอะนะครับผม modify ที่หลัง รถอะไรวะเนี่ย จี ที อาร์ เหรอ โอ้โหดูดิโอ้โห มันเลยคำว่า drift ไปแล้วนะคนเนี้ย <laughs> ทั้ง drift ทั้งหมุนทั้งอะไรแบบ รถเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายฮะแล้วเขาไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดเขาใช้ จอยจริงๆนะฮะ โอ้ใช้พวงมาลัยจอยจริงๆอ่ะ ผมขับเคยขับแล้วแบบไม่ได้ขนาดนี้อ่ะ โอ้โหดิ โอ้โหเลยไม่ฉลับเลยอ่ะไม่สักแป๊ะนึงเลยเหรอ โอ้โห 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 อะไรกันวะนั่น โอ้ย โคตรสวยไม่มีชนแบบสักแป๊ะนึงก็ไม่มีนะสักนิดนึงแบบฉลับเฉียวๆแบบโดนแก๊กๆไม่มีอะ โคตรตึงอ่ะวันนี้บอกรถกระบะแกก็ drift ได้นะฮะอันนี้แกจะแบบต้องเป็นแบบพิธีก่อนคือแบบ drift ให้ชนให้ดูก่อน นะฮะอ่าเนี่ยแกก็ไม่ได้แบบว่าทำทีเดียวหรอกแกก็หลาย take แหละแต่ก็จะแบบเป็นคลิปที่สมบูรณ์ได้เนี่ย โอ้โหกระบะโตโยต้าอะไรเนี่ยรุ่นนี้อะไรไฮลักซ์หรืออะไรสี่ประตูด้วย โอ้โหดูดิ คือแบบมันไม่มีพื้นที่ให้แบบเป๋เลยนะ โอ้โห โอ้โหมีซอกหินโอ้โห <laughs> ดู จังหวะมันต้องได้จริงนะทุกคน ไฮลักใช่ไหม โอ้โห ดูแล้วขนลุก โคตรตึงสังเกตดูนะพื้นที่เนี่ยคือมันไม่มีเหลือให้แบบว่าได้พลาดเลยนะแบบฉลับนิดเดียวมันอาจจะฉลับนิดเดียวคือชนเลยนะคือแต่พี่แกก็ไม่ชนอ่ะ แกน่าจะเล่นหลายเทคจนแบบมืออาชีพเลยอ่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู มั่งฮะ เอ็ม ห้า นะมันต้องมีแบบเทคให้ดูก่อน อ่ะรอบนี้ไม่พลาดแล้วรอบที่สามฮะแหม รอบที่สามจะไม่พลาดเสมอครับอุ้ยเฮ้ยมันเหมือนมีแบบจังหวะดึงกลับมาด้วยนะ อุ้ยดูอุ้ยมันต้องหมุนด้วยนะ โอ้โหนี่ธรรมดาโลกไม่จำพี่แกต้องหมุนด้วยฮะเนี่ยจังหวะเนี้ยคือมันไม่ควรรอดเลยเว้ยจังหวะแบบจังหวะเนี้ย แต่พี่แกไม่ชนอ่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห อ้อนน่าเข้ากาลาดไปเลยฮะ โคตรเท่ นี่ เอส ยู วี Volvo เหรอโอ้ย นี่ Volvo อะไรอะ ซี เอ็กซ์ อะไรอะ ขอดูท้ายหน่อย เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะไป โอ้โหโอ้โห แรงด้วยนะโอ้ย drift ด้วยความเร็วเลยนะเนี้ย ยี่น่าชนที่ผาย โอ้โหเอาชนว่ะชนว่ะรอบนี้ชนว่ะโอ้รอบนี้มีพลาดนิดนึงอะแต่ไปได้อะ เกียร์โอ้ย หน้าสะบัดเลยฮะ อุ้ย อือหือดูแล้วลุ้นตาว่ะอุ้ยรอบนี้ไม่ชนนะ รอบนี้พี่แกไม่ชน โคตรสุด โอ้ยแม็กลาเรนเหรอพี่เดี๋ยวมึงพี่เขา drift แม็กลาเรนได้ด้วย โอ้มาไม่อยากดูแม็กลาเรนจะ drift ไงวะ โอ้ยถอยตูดเข้าฮะ โอ้โหหน้าไม่ยังไม่กลับ อันนี้ชนอันนี้ชนไม่เป็นไรขอให้อภัยให้โหล้อโอ้ย ล้อมันดุ้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยพี่เขาเจตนาชนเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย โคตรพีคนึกว่าพี่แกพลาดพี่แกไม่ได้พลาดนะพี่แกเจตนาชนให้ล้อมันดุ้ง แต่มันพิสูจน์ให้แกเห็นว่าเวลาขนาดล้อแกดุ้นแกก็ยัง drift ได้ไอ้ขนลุก ดูแล้ว ขนลุก ไม่ผมคิดว่าแกพลาดจริงแล้วแกไม่ได้พลาดเว้ย ไปดูอีกรอบนึงผมคิดว่าแกพลาดนะ แกเจตนาดีไม่ชนเว้ย ที่ตึงจังวะ เนี่ยแกเจตนาชนอะไรคิดว่าพลาด อ่ะเห็นไหมเจตนาให้ล้อดุ้งด้วย โอ้โห ตึงเกินพี่ คารวะเลยอะ สุดสุดโคตรสุดคนนี้ อันนี้รถกระบะอะไรเนี่ยผมดูได้ทั้งวันอะช่องเนี้ยเพลินโคตรเพลินอะลองไปหาดูฮะเพลินมาก ดูฮะ อุ้ยกระบะมอนสเตอร์อะ รุ่นอะไรวะรุ่นนี้ไม่เคยเห็นนะ เหมือนของมาด้าเลยแต่ไม่แน่ใจใช่ป่ะ โอ้ยโอ้โหยโอ้โหยเข้าซอกทุกเม็ด โอ้โหโอ้โห ก็สวย รุ่นอะไรอ่ะพีจีออด รุ่นนี้ไม่ค่อยมีในไทยนะมีคนขับอยู่บ้างเล็กน้อยนะพีจีออดเนี่ย โหมันโยนนะดูดิแต่พี่โอ้โห เฮ้ยแกนี่แบบตะแคงข้างอ่ะ โอ้โห โชมแม่งโคตรโยนเลยอ่ะ เกียร์มาอีกแล้ว โอ้ โหมัน นี่แกไม่ได้ drift เบาๆแล้วรอบนี้แก drift แบบหนักมากอ่ะ แต่ก็ไม่ชน อุ้ยเนี่ยนิดเดียว ยอด ฮุนไดฮุนไดก็มาว่ะ โอ้โหแกพี่แกจะมีทุกจริงนะผมบอกแล้ว พี่แกไม่ธรรมดา อือหือมีคนยืนด้วยเป็นไง ตึงเกินพี่ โคตรเท่ ฟอร์ดมาแต่งโอ้โหตัวแต่งเหรอ วู้มีกระพริบไฟด้วย ว้า ไหลเกิน รุ่นนี้รีอะไรอะรีน็อตเหรอโลโลแกน ไม่เคยคิดในไทยนะรุ่นนี้ก็ยังไม่มี หรือมีแล้วไม่รู้ โอ้โหโอ้โห โคตรสวยโคตรชิบเป่ง เนี่ยรถกระป๋องแบบเนี้ยพี่แกก็ drift ได้ เป็นรถกระป๋องแบบแกก็ drift ได้อ่ะ ดู ดูครับ โอ้โหดูดิโชคโคตรโยนอ่ะ เป็นผมผมหลุดไปแล้วโชคเด้งขนาดเนี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเด้งอย่างกับม้า ดู <laughs> รถแบบสภาพดูไม่น่า drift ได้พี่แกก็ drift ได้อะ คุณจะเอาเอายังไงกับคนคนนี้ครับเนี่ย โอ้โหโคตรตึงอ่ะ มันน่ามีถอยหลังแบบไม่ธรรมดาว่ะ ฟอร์ดแฟชั่น มามาดูหน่อย โอ้ โห ว้ายดูแล้วเสียวอ่ะ ขนลุก ไม่รู้แกรอดได้ไง นิสสันเหรอโหนิสสัน พาโทไม่ค่อยไม่มีในไทยไม่เห็น โอ้ยยกสูงด้วยโอ้ยเข้าแบบเสียบพอดีเป๊ะๆ โอ้โหหมุนเลยอะหมุนเลยอะ แกไหลตามแรงส่งได้ดีมากอะ ไหลตามแรงส่งดีมากอะ โอ้โห โอ้ จอดแล้วไงไปต่อฮะโอ้โห จะโหดไปไหนพี่ชาย โตโยต้าแคมรี่โอ้โหแคมรี่ก็มาเฮ้ยเดี๋ยวติดเจตโต้ด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ฮะเป็นลูกโป่งลูกติดเจตโต้ โอ้โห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  โอ้โห ลูกโป่งคาแคมรี่ อ่าเข้าสวยๆฮะ มาดูสักหน่อย ซอกตึกเลยเนี่ย รูมันเล็กมาก โอ้โหเสียงรถโอ้ยอย่างเร็ว เบรกไม่อยู่นะฮะตรงนี้เบรกไม่ได้ด้วยแหละ โอ้โห แกดึงเบรกแบบ จังหวะดีมากอ่ะ เข้าทุกเม็ดเลยอ่ะ ว้า พี่แกเวลาไหนไปเรียนรู้วะ ฮะรถในฝันของผมเองครับคันนี้ G Class พลาดอย่างดีนะ ตามไม่พลาดนะฮะ โอ้โห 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 ทางออกแบบมาแค่แบบ โอ้ยนั่นแน่มีตะแคงนะแต่ก็ไม่ชน โอ้ตึงว่ะ เอ็ม สาม บี เอ็ม ฮะ แต่งซิ่งแต่งดิฟคันนี้ ไม่หักหน้ากลับด้วยอ่ะสมาธิโคตรดีอ่ะ โอ้ย โอ้แกจัดแผนที่อย่างนี้ไงวะเนี่ย ว้า โอ้ยังไปต่อได้อีกว่ะ โอ้ ลองกลางพอดีเป๊ะ ดิฟรถไหนก็ไม่ยากเท่ากับดิฟไอ้พวกรถเมล์รถบัสนี่หรอกนะฮะเนี่ยรถบัสเนี่ยผมเล่นประจำ คุมยากจริงฮะ น้ำหนักเยอะแล้วนี่พี่แกเล่นใส่เจตโต้นะยิ่งใส่เจตโต้นี่ยิ่งคุมยากนะ ดูฮะอ่ะ ปุ๊บ วันที่แกนิ่งมากอ่ะ โอ้โห โอ้โห นิดเดียวอ่ะนิดนิดเดียวอ่ะโอ้ยเฉียวแบบ โอ้โหยังจะดิฟได้โอ้โหแรงผลักดีมาก โอ้โหเอายังไง ฮันแน่ ตึงจริงว่ะตึงตึงดูแล้วแบบเครียด คลิปนี้ก็เหมือนกัน รถเป็นรถที่เก่าโบราณแล้วอ่ะ โอ้โหคริสตินเพเมาส์ แม่ชอบจังหวะเข้าซองแกมากเลย เพลินอะเพลงเนี้ยดูได้ทั้งวัน นิดเดียว โอ้โหช่องแคบมากอะ ยังกระชากคันเร่งดึงไปได้อะ โอ้โห ว้าว อุ้ย ว้าว ชอบตอนถอยจอดเนี่ยแหละ โคตรเท่ เขาคือสุดยอดฝีมือการ drift นะฮะพี่คนนี้จูดเกมนะครับจูดเกมเมอร์ลองไปติดตามดูครับผม ผมเห็นพี่แกแล้วก็แบบว่าคารวะสุดยอดปรมาจารย์ด้านเกม BeamNG Drive โซฮอกเลย เยี่ยม เจอตัวจะตึงเข้าไปนะฮะสุดยอดโคตรนัก drift นะฮะเราไปติดตามพี่เขาแล้วกันนะครับผมใครใครอยากเสพผลงานการ drift ของพี่เขาคือพูดตามตรงว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาหรือเจอคนเล่นเกมนี้มาแล้วทุกคน ผมไม่เคยเจอใคร drift โหดเท่าพี่แกมาก่อนนะครับซึ่ง มันต้องผ่านการฝึกหลายรอบมากนะพี่แกก็ไม่มีทางที่จะ drift ทีเดียวแล้วผ่านหรอกนะฮะแกก็ชนอะไรแหลกจนกระทั่งแบบกว่าจะได้คลิปที่สมบูรณ์นะสักคลิปนึงเนี่ยนะคือแก drift จนหัวแตกอะนะครับผมเชื่อเลยกันว่าแกต้องฝึกหลายรอบมากนะฮะแต่ฝึกเสร็จแล้วโคตรโหดเลยรู้จังหวะรถดีมากรู้จังหวะเกมแบบดีมาก คารวะครับโอ้ย อี พี หน้าอยากดูอะไรเกมในเกมที่ได้หรืออยากดูอะไรให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเจอคลิปหน้าครับ สุดยอด อี พี นี้